กับคุณไหมสิริกัญญาตันสกุลนะครับสสบัญชีรายชื่อของพรรคประชาชน และก็เป็นรองหัวหน้าพรรคประชาชนนะครับ ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับ สวัสดีครับคุณไหมครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ คุณไหมอันนี้เราจะคุยกันเรื่องของ แก๊งสแกมเมอร์และท่าทีของรัฐบาลของเราโดยตรงเนี่ยภาพรวมที่เราเห็นตั้งแต่อเมริกา take action อังกฤษ take action แล้วเกาหลีใต้ take action แล้วนะฮะ แล้วไทยอะฮะคุณไหมมองเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ค่ะ เราก็ ติดตามเรื่องนี้มาโดยตลอดนะคะ แล้วก็ยังเห็นว่ารัฐบาลไทยเนี่ยก็ยังคง
ครับ
เคลื่อนไหวอย่างช้าๆมากๆนะคะ ต้องรอ
อืม
ก็ถึงจะมี reaction ออกมานะคะจริงๆแล้วเนี่ยทางเราเองเนี่ยก็ได้เปิดเผยเรื่องนี้เนี่ยไปตั้งแต่การแถลงนโยบายนะคะ
ครับ
ก็คือราว2
ครับ
อาทิตย์ที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ครับ
แต่ว่าก็ไม่มี response ใดๆไม่มีการเสียงตอบรับใดๆนะคะ จากทางฝั่งของทางรัฐบาล อันนี้เนี่ยก็คงจะ มีความเคลื่อนไหวเพียงแค่มีการตั้งสิ่งที่เรียกว่า super board นะคะ หรือว่าเป็นคณะกรรมการขึ้นมา สอบสวนเรื่องนี้โดยที่มีนายกรัฐมนตรีเนี่ยนั่งเป็นประธานนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่า
ครับ
ก็ถือว่า เป็นสัญญาณที่ดีแต่ว่าอาจจะมาช้าไปหน่อยนะคะ
อืม
ทางฝั่งของฝ่ายค้านเองเนี่ยก็ได้นำเสนอข้อมูลไปค่อนข้างมากแล้วนะคะเพียงแต่ว่า
ครับ
จุดสำคัญเนี่ยที่เราเห็นวันนี้ก็คือว่าหลายๆประเทศทั่วโลกเนี่ยเขาก็ตื่นตัวแล้วก็กำลังติดตามเรื่องเดียวกับเรา เอาเข้าจริงแล้วเราก็พอทราบอยู่ว่าทางสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยก็กำลังดำเนินการสอบสวนเรื่องนี้
ครับ
เหมือนกับเรานะคะเพียงแต่ว่าเราไม่คิดว่าจะมีทางสมาชิก
อืม
วุฒิสภาเนี่ยมีการที่จะผ่านร่างกฎหมายออกมา แล้วก็เป็นกฎหมายที่เป็นการต่อต้านการ
อืม
หลอกลวงของ call center แล้วก็สแกมเมอร์โดยตรงเลย
ครับ
แล้วก็ที่ชัดเจนก็คือว่ามี list รายชื่อ 43 รายชื่อที่
ครับ
ทับซ้อนกับรายชื่อที่ทางพรรคประชาชนได้เปิดเผยด้วยนะคะอันนี้เราก็คิดว่า
อืม
ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราควรจะใช้ จุดนี้เนี่ยเป็นการทำความร่วมมือกับทางนานาประเทศนะ เพราะว่าตอนนี้ก็ไม่ใช่แต่สหรัฐอเมริกาเองที่เดินหน้าเรื่องนี้แล้วก็มีการยึดทรัพย์นะคะผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊ง
ครับ
call center แล้วก็สแกมเมอร์ต่างๆเนี่ยก็ยังมีทางสหราชอาณาจักรก็เดินหน้าแล้วในการที่จะยึดทรัพย์เช่นเดียวกันนะคะ ทางเกาหลีใต้เนี่ยน่าจะเป็นปฏิบัติการที่จะเข้าไปช่วยเหลือ
ครับ
เหยื่อของแก๊งสแกมเมอร์มากกว่า จริงๆแล้วเนี่ย หนทางหนึ่งนะคะที่เราจะเข้าไป จัดการเรื่องนี้ได้อย่างเด็ดขาดซึ่งจะส่งผล ดีโดยตรงในการที่จะกดดันกัมพูชาได้ด้วย
ครับ
ในเวลาเดียวกันเนี่ยเพื่อยุติข้อพิพาทต่างๆที่มีการปะทะในแนวชายแดนระหว่างไทยกัมพูชาคือจัดการเรื่องนี้นะคะ
ครับ
จะเห็นได้ว่าพอ มีการ ส่งสัญญาณเรื่องนี้ออกมาเนี่ยทางนายกรัฐมนตรีนะคะก็ออกมาตอบโต้ กับทางการไทยทันทีว่า จะไม่ให้ไทยเข้ามายุ่งเกี่ยวสามารถที่จะแก้ไขปัญหาเรื่อง
ใช่
call center ได้ด้วยตัวเอง
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเราอ่านสัญญาณนี้เนี่ยว่าเราอาจจะ ไปเจอกล่องดวงใจแล้วนะคะที่น่าจะเป็นจุดที่ สำคัญจริงๆนะคะซึ่งจริงๆแล้วทางคุณรังสิมันต์โรมเนี่ยนะคะในฐานะที่ ติดตามเรื่องนี้มาโดยตลอดเนี่ยก็พูดแบบนี้เลยว่า จริงๆแล้วเนี่ยหัวใจที่ทำให้ทางการกัมพูชาเนี่ยยังคง เดินหน้าต่อโดยที่ไม่ได้สนใจประเทศรอบข้างโดยเฉพาะไม่ได้สนใจที่จะ ไม่ได้สนใจประเทศไทยเนี่ยก็คือเพราะว่า ท่อน้ำเลี้ยงหลักของประเทศเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหล่านี้มากกว่านะคะแล้วก็ดังนั้นเนี่ยเราสามารถใช้ความร่วมมือกับนานาประเทศทั่วโลกเนี่ยในการที่จะกดดันทางกัมพูชานะคะผ่านการที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาเรื่องของ
ครับ อืม
call center ได้เลยทันทีนะคะจริงๆก็เป็น move ที่เราอยากที่จะเห็น
ครับ
รัฐบาล แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนายกรัฐมนตรีนะคะได้ ประกาศเรื่องนี้อย่างชัดเจนแล้วก็ นอกเหนือจากการที่จะมีการตั้งแค่ super board แล้วเนี่ยก็อาจจะต้องมีการออกมาแถลงความคืบหน้าเป็นระยะระยะนะคะหรือ
อืม
นี่แหละค่ะสิ่งที่เราอยากเห็นก็คือมีการ สืบสาวถึงต้นตอนะคะเพื่อที่จะไปถอนรากถอนโคนคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนะคะแล้วก็ มีการประกาศยึดทรัพย์อะไรต่างๆเหมือนกับที่ทางสหรัฐอเมริกาทำนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าขนาดทางประเทศอื่นๆอย่างอังกฤษหรืออเมริกาเนี่ยสามารถที่จะประกาศยึดทรัพย์ได้เนี่ยแต่ว่าทรัพย์สินเนี่ยที่มันอยู่ใกล้กว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยเราก็สามารถที่จะเดินหน้าทำได้ในเช่นเดียวกันนะคะเรามีกฎหมายที่อนุญาตอยู่แล้วนะคะมีปปงที่
ครับ ครับ เออ
น่าจะมีอำนาจหน้าที่ที่จะทำเรื่องนี้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราก็ยังเห็น การความกระตือรือร้นของทางปปงเนี่ยยังน้อยมากเหลือเกินเขาต้องอาศัย ทางฝ่ายของการเมืองหรือยิ่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยมาขับเคลื่อนเรื่องนี้จริงจังการที่เราไม่เห็นคุณอนุทินเนี่ยออกมาขึงขังแสดงความ มุ่งมั่นที่จะจัดการเรื่องนี้เนี่ยเราอดคิดไม่ได้ว่าเอ๊ะหรือว่า
อืม
เราไปเจอ เขาไปเจอตออะไรมาหรือเปล่านะคะที่เราไม่สามารถที่จะเดินหน้าเรื่องนี้ได้อย่างจริงจังค่ะยังไงเราคงจะก็ต้องกระทุ้งกระตุ้นเตือนคุณอนุทินไปสักพักหนึ่งนะคะรวมไปถึง
<chuckles> ครับครับ
รัฐมนตรีอื่นๆที่อาจจะมีความเกี่ยวข้องนะคะ
ครับ
ทั้งในอดีตก็ในปัจจุบันด้วยแล้วคงจะต้อง เรียกร้องคุณอนุทินมากกว่านี้ค่ะ
ครับครับคือหลายคนก็คิดแบบเดียวกับคุณสิริกัญญาคือมันมองได้ตั้งแต่สมัยที่คุณอนุทินเป็นรัฐบาลชุดก่อนนะฮะตอนนั้นขึงขังมากในเรื่องของการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์แนวชายแดนต่างๆเนี่ยแต่พอมาวันนี้ มันอาจจะแบบดู soft ลงกว่าเดิมมันเกิดอะไรขึ้นอันเนี้ยเขาก็อยากถาม ในส่วนตัวก็คือทางพรรคประชาชนก็มองว่ามันช้าไป แต่ว่าอาจจะเป็นสัญญาณที่ดีใช่ไหมฮะที่เขาเริ่มตั้ง super board กันมาเนี่ยฮะ
ก็คืออย่างน้อย ก็ได้มีการลุกขึ้นมาทำอะไรบ้างแล้วนะคะแต่ว่า
อืม
นี่แหละค่ะต้องบอกว่าณตอนที่ เราเปิดเผยในตอนที่มีการแถลงนโยบายจะเห็นว่ามีรัฐมนตรีหลายท่านเนี่ยเข้าไป
ครับ
มีส่วนพัวพันกับเรื่องนี้นะคะแต่ว่าเราก็ยังได้รับคำตอบการชี้แจงยืนยันอะไรต่างๆเนี่ยจากทางรัฐมนตรีเนี่ย น้อยมากนะคะเพื่อที่จะแสดงความบริสุทธิ์ใจที่จะ ไม่ได้มีเพื่อที่จะแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าไม่ได้มีส่วนพัวพันกับ ในเรื่องนี้เนี่ยเราก็ อยากที่จะเห็นว่ารัฐมนตรีเหล่านั้นเนี่ยออกมาให้เบาะแสที่เป็นประโยชน์ด้วยซ้ำไปนะคะว่าโอเคความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ได้เป็นความสัมพันธ์แบบจริงจังนะคะแต่ว่าแต่ ถ้าจะมีการสอบสวนเรื่องนี้เนี่ยเรามีข้อมูล เนื่องจากว่าได้เข้าไป มีความสัมพันธ์สนิทสนมเพียงแค่ชั่วครั้งชั่วคราวแต่ว่าทราบมาว่ายังมี กิจการธุรกิจอะไรอื่นๆอีกในลักษณะที่เราสามารถที่จะนำมาเปิดเผยกับสาธารณะได้เนี่ยแต่ว่าเราก็ไม่เห็นเรื่องเหล่านั้นเลยค่ะก็ชวนให้น่ากังวลใจเหมือนกันนะคะโดยเฉพาะในกรณีของร้อยเอกธรรมนัสแล้วก็คุณวรภัคธัญวงศ์ค่ะ
อืม ครับ ครับไอ้43รายชื่อที่ทางการสหรัฐเขามีแล้วมันตรงกันกับข้อมูลของพรรคประชาชนอันเนี้ยมันสามารถแย้มได้ไหมฮะว่ามันมีรายชื่อของคนไทยเนี่ยเกี่ยวข้องกับ43คนนี้ไหมฮะ
ค่ะก็ต้องยอมรับว่าไม่มีชื่อคนไทยอยู่ในนั้นนะคะ
อา ครับ ครับ
ซึ่ง ก็แต่ว่า แต่ส่วนที่มันซ้อนซับ ขออภัยค่ะที่ซ้อนทับกันเนี่ยก็คือเป็น
ครับ
เรียกได้ว่าเป็นหัวใจของกระบวนการนี้นะคะไม่ว่าจะเป็น
อื ม
ชื่อที่เราเห็นนะคะก็คืออย่าง คุณยิมเลียกหรือว่าเป็นคุณเบนสมิธนะคะก็ต้องยอมรับว่าเรา
ครับ อา
ก็ได้ชี้เป้า
ครับ
สองท่านนี้เนี่ยอย่างชัดเจนว่าแล้วก็มีความเกี่ยวโยงใยอย่างไรบ้างเนี่ยกับธุรกิจในประเทศไทยนะคะ
ครับ
ซึ่งถึงตอนนี้เนี่ยควรจะต้องเห็นปปง.เริ่ม ลุกขึ้นมา
อา
แถลงการหรือว่าดำเนินการใดๆแล้วแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือเป็น
ครับ
press release 1โพสต์ที่บอกว่า ได้แบบว่าพยายามที่จะ ติดตามตรวจสอบเรื่องนี้กับทางสหรัฐอเมริกาไปเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยค่ะซึ่ง
อืม
ก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะล่าช้านะคะเพราะว่าเอาเข้าจริงเนี่ย ทางคณะกรรมาธิการมั่นคงซึ่งคุณรังสิมันต์โรมเนี่ยนั่งเป็นประธานเนี่ยก็ได้มีการเปิด
ครับ
สอบสวนเรื่องนี้กันอยู่ 2-3 ครั้งแล้วนะคะดิฉันก็ไปนั่งไปรับฟังเนี่ย1ครั้งด้วยเช่นเดียวกันเนี่ยทางปปง.เองก็มาร่วม เกือบทุกครั้งนะคะ
ครับ
แต่ว่ากลายเป็นว่าต้องรอให้ทางสหรัฐอเมริกานี่เป็นผู้ที่เปิดเผยก่อนทั้งที่
อืม
เราเองนี่ก็ชายแดนติดกันแท้ๆทรัพย์สินจำนวนมากเนี่ยก็อยู่ในประเทศไทยแท้ๆแล้วไม่ได้เป็นแบบทรัพย์สินที่
อืม ครับ โอ้โฮ
เหมือนเป็นที่ดินเปล่าหรือว่าอะไรนะคะเป็นโครงการทั้งในคอนโดทั้งในหมู่บ้านจัดสรรของ
ครับ
บริษัทอสังหาริมทรัพย์ชื่อดังนะคะหลายเจ้าด้วยกันเนี่ยด้วยเราก็อาจจะแบบว่า
อืม
เราอาจจะต้องอยากเห็นปปง.เนี่ยทำงานได้ในเชิงรุกมากกว่านี้มากเลยค่ะ
อืม อ๋อคืออย่างน้อยก็อาจจะมีการตรวจสอบทรัพย์ที่มาที่ไปกันสักหน่อยใช่ไหมครับ
ค่ะ
เออ
ว่ามันมีส่วนเราเดี๋ยวที่สิ่งที่เราอยากเห็นนะคะไม่ใช่ว่าปปง.บอกว่าโอเคได้ดำเนินการติดต่อเพื่อที่จะประสานงานกับทางสหรัฐอเมริกาเรียบร้อยแล้วเพียงแต่ว่าเราอยากฟังว่าทางปปง.เองเนี่ยก็
ครับ
ได้รับรู้คดีนี้มาโดยตลอดแล้วก็ติดตามข้อมูล
ครับ
อย่างเข้มข้นแล้วก็ได้ให้ความร่วมมือกับทางสหรัฐอเมริกาในการส่งข้อมูลนะคะที่เป็นทรัพย์สินของคนที่อยู่ใน list ต่างๆเนี่ยที่ทางสหรัฐอเมริกากำลังเฝ้าดูอยู่ได้แก่คนนี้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 ทางปปง.ก็มีข้อมูลเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะคะ
ครับ
ทางประชาชนไทยเนี่ยก็คงจะรู้สึก โล่งอกว่าทางปปง.เองเนี่ยก็ได้เดินหน้าอย่างเข้มข้นไปพร้อมๆกันคู่ขนานกับทางประเทศอื่นทั่วโลกด้วยค่ะ
ครับครับ ถามเมื่อวานนี้หน่อยฮะอย่างที่คุณอนุทินไปที่สปปลาวไปพบกับนายกที่ลาวแล้วก็มีการต่อสายคุยกับประธานาธิบดีของเกาหลีใต้อันเนี้ยมัน ก็เป็นสัญญาณที่ดีระดับหนึ่งใช่ไหมฮะในสายตาของคุณศิริกัญญา
ค่ะก็ยังน้อยไปมากนะคะ จริงๆแล้ว ที่พูดคุยกับทางประธานาธิบดีเกาหลีใต้เนี่ยเราจริงๆแล้วเรา
ครับ
ก็ ไม่สามารถที่จะรับรู้สาระอะไรได้จากตรงนั้นเท่าไหร่เหมือนกับเป็นการ
อืม
ไปส่งเสียงให้กำลังใจมากกว่าที่จะเป็นความร่วมมือที่เป็นทางการแล้วก็เป็นรูปธรรมอะค่ะ
อืมครับครับ
ถ้า ทางเกาหลีใต้เนี่ยทำการสืบสวนเรื่องนี้จนทราบว่ามีคนเกาหลีใต้อยู่ในนั้นเนี่ยแล้วมันมีเบาะแสอื่นๆบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็อาจจะ ทำความร่วมมือระหว่างประเทศกับทางเกาหลีใต้เพื่อแลกเปลี่ยนข้อ กันเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์ในการที่จะ ดำเนินการ ต่อต้านปัญหาแก๊ง call center scammer ได้ลุล่วงมากกว่าค่ะก็อันนั้นก็อาจจะเป็นเรียกได้ว่าเหมือนเป็น
ครับ
โปรโตคอลทางการทูตที่สมควรทำมากกว่าที่จะเป็นการดำเนินการเชิงรุกที่เรารู้สึกสบายใจค่ะ
ครับ ครับคือตอนนี้เกาหลีใต้เขาทำให้เห็นแล้วไงฮะคือเขาส่งเจ้าหน้าที่เนี่ยชุดพิเศษมาเลยแล้วก็ลงมาที่กัมพูชาเนี่ยมา take action เอาคนกลับประเทศไปนะฮะตอนนี้ก็มีอีกประมาณ50กว่าคนอยู่ในขั้นตอนอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยคือคนไทยเนี่ยอยากจะเห็นนะฮะว่ารัฐบาลไทยเนี่ยสามารถที่จะทำแบบเกาหลีใต้ได้ไหมฮะเพราะว่าคนไทยเองเนี่ยก็ถูกหลอกข้ามไปที่ฝั่งกัมพูชาเยอะเหมือนกัน เนี่ยแหละฮะที่อยากเห็น
ค่ะก็เห็นด้วยนะคะว่าก็ควรทำอะไรแบบนี้เหมือนกันเนี่ยแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าด้วยปัญหา
ครับ
การปะทะตามแนวชายแดนเนี่ยทำให้การตัดสินใจ ปฏิบัติการอะไรบางอย่างเนี่ยที่จะต้องเข้าไปใช้ความร่วมมือ แบบประเทศที่เป็นมิตรกันเนี่ยมันเลยทำได้ยากค่ะจริงๆก็เป็นเรื่องที่เราเนี่ยก็
ครับ อ๋อ
สมควรทำนั่นแหละเพียงแต่ว่า
ครับ
ด้วยปัญหาการปะทะชายแดนเนี่ย
อืม
ทำให้การปฏิบัติการแบบนั้นเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้นะคะ
อืม
แล้วก็ ถ้าฟังซุ้มเสียงจากทางฝั่งของกัมพูชาเองนะคะนายกรัฐมนตรีคุณมาเน็ตเองเนี่ยก็
ครับ
ยังไม่ ได้ตอบรับการที่จะให้ทางการไทยเนี่ยมาแก้ไขปัญหาอะไรด้วยซ้ำไปนะคะเนี่ยก็ทำให้สิ่งที่เราอยากที่จะเห็นเนี่ยก็คงจะเป็นไปได้ยากดังนั้นเนี่ยมันคงต้องเป็นปฏิบัติการแบบป่าล้อมเมืองมากกว่าที่
อา ครับ ครับ
ตัดกำลังนะคะหรือว่าสืบสาวไปถึงต้นตอปัญหาของ ตัวเส้นทางการเงินของบรรดา นายทุนของแก๊ง call center แล้วก็สแกมเมอร์ต่างๆแล้วก็ตัดท่อน้ำเลี้ยงแบบนี้มากกว่านะคะ
เออ ครับ
ซึ่งเราก็เห็นข่าวอยู่เหมือนกันว่า บริษัทต่างๆที่เข้าไปเปิด ปฏิบัติไปเปิดไปเป็นใช้กัมพูชาเป็นฐาน
ครับ
ของการทำสแกมเมอร์เนี่ยก็ปิดตัวกันเป็นแถบๆอันเนื่องมาจากว่าทางเกาหลีใต้เนี่ยเข้า
อืม
มายุ่งกับเรื่องนี้เข้ามาแทรกแซงแล้วก็พยายามที่จะช่วยเหลือคนเกาหลีใต้ที่เป็นเหยื่อเนี่ยก็มีการปิดตัวกันวุ่นวายเหมือนกันนะคะอันนี้ก็ เราอยากเห็นอะไรแบบนี้มากกว่านะคะที่จะเกิดผล
อา ครับ
แล้วก็นำไปสู่การแก้ไขปัญหาที่ต้นตอโดยแท้จริงแล้วก็คิดว่าเรื่องนี้เนี่ยน่าจะเป็นจุดสำคัญเลยที่เราจะใช้ในการที่จะกดดันกัมพูชา
ครับ ครับ
ให้สามารถที่จะ ดำเนินการแล้วก็ยุติการ ปะทะ ความขัดแย้งข้อพิพาทอะไรต่างๆที่ชายแดนระหว่างไทยกัมพูชาได้ด้วยค่ะ
ครับครับอันนี้คือหลักๆของไทยเนี่ยด้วยความที่มันเป็นประเทศที่อยู่ติดกันแล้วก็เกิดการปะทะกันคือฮุนมาเน็ตเนี่ยเขาก็ดักคออย่างที่คุณสิริกัญญาบอกมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่า ประเทศไทยเนี่ยไม่ต้องเข้ามายุ่งกัมพูชาเนี่ยจัดการตัวเองได้ใช่ไหมฮะสิ่งสำคัญก็คือ
ค่ะ
การกดดันตามแนวชายแดนเนี่ยอย่างที่คุณสิริกัญญาบอกนะฮะอันเนี้ย ก็ถือว่าเราเนี่ยมาถูกทางแล้วก็ต้องทำต่อไปเรื่อยๆใช่ไหม
อ๋อหมายถึงว่าใช้เรื่อง call center นะคะเป็นตัวที่จะกดดันให้มันเกิดการเจรจาเพื่อที่จะยุติข้อพิพาทนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ในเขตชายแดนเนี่ยซึ่งดิฉันคิดว่าทุกวันนี้ที่กัมพูชาเนี่ยไม่สนใจไม่แยแส ไม่แคร์ที่
อืม
จะอยากที่จะ นำ เหตุการณ์ให้กลับเข้าคืนสู่ภาวะปกติเนี่ยก็เป็นเพราะว่า
ครับ
มีกลุ่มทุนเหล่านี้เนี่ยอยู่
อืม
หนุนหลังอยู่แล้วก็สร้างรายได้ให้กับประเทศเข้าทั้งไม่รู้กระเป๋าใครบ้างนะคะโดยเฉพาะนักการเมืองในกัมพูชาเนี่ยที่
ครับ ครับ
ก็อยู่ในเครือข่ายพัวพันอย่างชัดเจนเช่นเดียวกันเนี่ยก็เลยไม่ได้รู้สึกรู้สาว่าจำเป็นที่จะต้อง จะหันหน้าเข้ามาพูดคุยกันนะคะก็ต้องใช้จุดนี้แหละค่ะที่จะเป็นจุดสำคัญที่จะใช้กดดันกัมพูชาค่ะ
ครับอ่ะ คุณสิริกัญญามีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมไหมฮะเกี่ยวกับเรื่องของ การปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์ผมว่าหลายคนมองว่าช่วงเวลานี้แหละที่ทั่วโลกเขากำลัง take action ในเรื่องนี้กันอยู่เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เราเนี่ยควรจะทำอะไรให้มันแบบ สำเร็จรูปให้มันจริงจังสักที มีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมไหมฮะ
ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะก็คือ เราอยากเห็นเป็นศูนย์ปฏิบัติการ จริงๆก็คืออย่างที่คุณรังสิมันพูดเลยก็คือเป็นศูนย์ปฏิบัติการแบบถาวรที่
ครับ อืม
ประสานข้อมูลกันนะคะเพราะว่า จากที่เราเนี่ยก็ พยายามเรียกหน่วยงานต่างๆเข้ามาชี้แจงความคืบหน้าของการสอบสวนนี่ก็ยัง รู้สึกว่าต่างหน่วยงานก็ต่างทำหลายๆครั้งเนี่ยก็มีการ โบยกันไปมาว่าต้องเป็นหน้าที่ของใครกันแน่นะคะเพราะว่าเราพยายามติดตามเส้นเงินที่ไปในหลายทิศหลายทางนะคะอย่างทางตำรวจไซเบอร์เองก็ออกมาเปิดเผยกับพวกเราด้วยแล้วก็เปิดเผยทางสาธารณะด้วยว่ากำลังดูเส้นทางการเงินที่ไปผ่านตัวคริปโตที่เรียกว่า stable coin ที่เรียกว่าUSDT นะคะแล้วก็มีการขอความร่วมมือ
อืม
ให้มีการอายัดบัญชีกระเป๋าเงินนะคะที่เข้ามามีส่วนร่วมมีส่วนพัวพันกับของแก๊ง
ครับ
call center เนี่ยนะคะแล้วก็มูลค่าตรงนั้นเนี่ยก็เป็นหลักแสนล้านอยู่นะคะเพียงแต่ว่า
ครับ ครับ
ยังไม่สามารถที่จะยืนยัน ธุรกรรมต่างๆที่แน่ชัดว่าเกี่ยวข้องกับกลุ่มบุคคลผู้ต้องสงสัยเหล่านี้นะคะซึ่งมันจะเป็นไปได้ดีมากถ้าเกิด
ครับ
ความร่วมมือกันนะคะกับทั้งทางกลต.ธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะหรือว่าปปง.นะคะแล้วก็หน่วยงานอื่นๆที่เข้าใจว่าก็เริ่มการสอบสวนเรื่องนี้อยู่เหมือนกันถ้าข้อมูลมันถูกแชร์นะคะ
ครับ อืม
อันนี้ก็จะดีมากรวมไปถึง ผู้เชี่ยวชาญต่างๆนะคะเพราะว่าทางตำรวจไซเบอร์เองเนี่ยก็ ก็บอกกับเราว่าทางเจ้าหน้าที่เองนี่ก็ยังมีความเชี่ยวชาญค่อนข้างจำกัดทำให้การสอบสวนเส้นเงินที่ต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูงเนี่ยเป็นไปได้ค่อนข้างช้านะคะอันนี้ดังนั้นก็แสดงว่าตัวทรัพยากรเองนะคะทั้งบุคคลทั้ง ทรัพยากรต่างๆเองก็ค่อนข้างจำกัดเนี่ยนะคะดังนั้นเนี่ยเราอยากเห็น
อืม
ความ ใส่ใจของทางรัฐบาลที่ตั้งศูนย์ปฏิบัติการขึ้นมาเฉพาะกิจที่สามารถที่จะแก้ไขปัญหานี้ได้จริงจังรวบรวมทรัพยากรสนับสนุนทรัพยากรอย่างเต็มที่เพื่อที่จะสืบสาวราวเรื่องหาต้นตอ เพื่อที่จะถอนรากถอนโคนให้ได้จริงๆอะค่ะ
ครับ
ก็จะดีมากนะคะรวมถึงสายวางความร่วมมือระหว่างประเทศ กับทางประเทศต่างๆนะคะดิฉันตอนแรกเนี่ยเราก็เห็นว่าสิงคโปร์น่าจะเป็นพันธมิตรกับเราได้เนื่องจากว่าเส้นเงินเนี่ยนะคะมันไม่ได้ไหลจากกัมพูชาเข้าไทยโดยตรงอย่างเดียวแต่มีไหลไปที่สิงคโปร์แล้วไหลย้อนกลับขึ้นมาประเทศไทยก็มีนะคะดังนั้นเนี่ย
ครับ อืม อืม
ตอนนั้นเราก็เลยคิดว่าสิงคโปร์น่าจะเป็นพันธมิตรที่ดีแต่ณวันนี้เนี่ยก็เข้าใจว่าทางสหรัฐอเมริกาเองก็น่าจะมีข้อมูลจำนวนมหาศาลที่น่าจะเป็นประโยชน์ต่อการสอบสวนเรื่องนี้ค่ะแล้วก็ใช้แรงกดดันจากนานาประเทศเนี่ยแหละค่ะที่จะ
ครับ
มาร่วมกันกดดันกัมพูชานะคะแล้วก็ ไปจนถึงว่าถ้าปราบปรามเรื่องนี้ได้อย่างจริงจังเนี่ยฉันคิดว่าการข้อพิพาทต่างๆระหว่างไทยกับกัมพูชาก็น่าจะคลี่คลายได้ในที่สุดเช่นเดียวกันค่ะ
ครับเอาละครับขอบคุณคุณสิริกัญญามากนะครับวันนี้รบกวนมาพูดคุยกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์นะครับในกัมพูชาขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ